สำหรับคลิปนี้ครับหนูก็จะเป็นคลิปติววิชาฟิสิกส์ม.ปลายนะครับหนูครับก่อนที่จะไปติวกันนั้นใครที่ยังไม่มีเอกสารประกอบการเรียนนะครับหนูสามารถคลิกที่ชื่อวิดีโอด้านบนหรือคลิกที่เพิ่มเติมด้านล่างนะครับแล้วโหลดเอกสารมาใช้ประกอบได้เลยครับหนูครับ อีกประการหนึ่งนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดแชร์กดไลค์ก็กดเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสักนิดสักหน่อยนะครับหนูครับมาและถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มลุยกันเลยครับ มาดูโจทย์เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวดิ่งกันต่อเนื่องนะครับหนูครับเอาโจทย์ข้อต่อไปครับหนูมีสองข้อต่อเนื่องนะครับบนข้อล่างข้อเอาข้อข้างบนก่อนนะเอาแต่ข้างบนก่อนหนูลองตั้งสติอ่านโจทย์แล้วก็ดึงตัวแปรออกมาใส่ในรูปทีละตัวสองตัวสิครับหนูเอาลองดูครับลองดู ไอ้ข้อนี้เขาบอกว่าขึ้นไปยืนอยู่บนหน้าผาตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วก็โยนวัตถุขึ้นข้างบนอย่างนี้ครับหนูด้วยความเร็วต้นยี่สิบเมตรต่อวินาทีอันว่ายี่สิบตัวเนี้ยมันคือความเร็วต้นมันก็คือตัว u นะครับแล้วเนื่องจากว่ามันมีทิศขึ้นก็ให้ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปด้วยนะครับหนูเอาโยนขึ้นโยนขึ้นครับใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป เสร็จแล้ว เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่กำหนดให้มีค่าเป็นหนึ่งวินาทีอ่านว่าเวลาก็คือตัว t นะครับหนูเอาใส่ไปข้อนี้ t มีค่าเท่ากับหนึ่งวินาทีอย่างนี้ถามตุ่มเดียวครับ ถามว่าวัตถุจะอยู่ตรงไหนผ่านไปหนึ่งวินาทีแล้วเนี่ยวัตถุจะอยู่ตรงไหนก็คือถามว่ามันจะขึ้นไปได้ระยะการกระจัดเท่าใดนั่นเองก็คือให้หนูหา del y ครับข้อนี้ถามว่า del y มันจะขึ้นไปได้เท่าใดนั่นเองครับหนูครับ เอาแล้ว a เท่าไหร่ครับข้อนี้ a เท่าไหร่ a มันก็ต้องใช้ลบ เก้าจุดแปด ลบสิบครับหนูครับไอ้ตะเคลื่อนที่แนวดิ่งบนผิวโลกเนี่ยมันก็ต้องใช้ a เป็นลบ เก้าจุดแปด ลบสิบ ตลอดอยู่แล้วนะครับหนูครับเอ้าแล้วให้หนูหา del y ครับมันจะขึ้นไปได้สูงเท่าไหร่อยู่สูงเท่าไหร่ให้หา del y หนูเคลียร์ตัวแปรให้ทันครูนะเสร็จแล้วเลือกสูตรมาดีๆแล้วหนูก็บรรจงแทนค่าเข้าไปเอ้าลองดูสิครับ ไอ้ข้อเนี้ยแนะนำว่าให้หนูใช้สูตร y มีค่าเท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองครับแนะนำให้ใช้สูตรนี้ อยากจะหาว่ามันขึ้นไปอยู่สูงเท่าไรก็คือหา y หนูก็ติด y ไว้ U ก็คือยี่สิบนะครับส่วน T ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสอง A ลบสิบครับติดลบอย่าลืมใส่วงเล็บดีๆนะครับ T ก็คือหนึ่งอย่าลืมยกกำลังสองด้วยนะครับเสร็จแล้วหนูก็แค่บวกลบคูณหารไปตามเรื่องเลยครับ เอาสองเอายี่สิบคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับยี่สิบดังเดิม เอาบวกคูณลบตรงนี้ มันจะได้ลบเอาใส่ลบก่อนกันพลาดกันพลาดนะครับบวกคูณลบได้ลบเอาสองตัดสิบก็จะเหลือห้า หนึ่งยกกำลังสองนี่ได้หนึ่งคูณห้าก็เป็นห้าเหมือนเดิมแต่มันติดลบอย่างว่านะครับแล้วหนูก็เอายี่สิบไปลบห้าสุดท้ายหนูจะได้ y มีค่าเป็นบวกสิบห้าเมตรครับหนูครับ เอาคำนวณแล้วได้ y การกระจัดมีค่าเป็นบวกสิบห้าเมตรหนูตามครูมาให้ทันก่อนนะแต่ยังไม่จบเดี๋ยวจะต้องมาแปลผลอีกเล็กน้อยแต่ตอนนี้เอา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 แค่นี้ก่อนตามมาให้ทันก่อนนะครับ ชวนมาดูอะไรปิดท้ายตรงนี้อีกหน่อยนึงครับหนูครับ ข้อเนี้ยหนูจะได้การกระจัด y เป็นบวก เอาละไอ้เครื่องหมายบวกนี่มันหมายความว่าอะไรครับเครื่องหมายบวกหมายความว่าอะไร ก็ถ้า y การกระจัดเป็นบวกอย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้การกระจัดเนี่ยมันจะมีทิศขึ้นครับมันจะมีทิศขึ้น กล่าวคือ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้นี่นี่นี่จากจุดเริ่มต้นตรงนี้หนูโยนวัตถุขึ้นไปวัตถุมันก็ขึ้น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 ครับแล้วจุดสุดท้ายครับหนูจุดสุดท้ายมันจะมาอยู่ตรงนี้อยู่สูงขึ้นไปจากจุดเริ่มต้นสิบห้าเมตรครับหนูอยู่สูงขึ้นไปจุดสุดท้ายอยู่สูงขึ้นไปจากจุดเริ่มต้นสิบห้าเมตรไอ้อย่างนี้ครับการกระจัดจะมีค่าเป็นบวกครับหนูครับ เออเวลาเราวัดการกระจัดนี่มันต้องเริ่มวัดจากจุดตั้งต้นนะครับจุดตั้งต้นอยู่ไหนก็เริ่มวัดจากตรงนั้นแล้ววัดขึ้นไปข้างบนสิบห้าเมตรไอ้อย่างเงี้ยการกระจัดมีทิศขึ้นมันจะออกมามีค่าเป็นบวกอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นหากจะตอบให้มันเคลียร์ๆก็ต้องตอบว่า ไอ้ข้อเนี้ยจุดสุดท้ายจะอยู่สูงกว่าจุดเริ่มต้นขึ้นไปข้างบนจุดสุดท้ายอยู่สูงกว่าจุดเริ่มต้นขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นไปสิบห้าเมตรด้วยครับหนูครับเอาวาดรูปประกอบประเกิบไปสักหน่อยนะครับหนูครับอันนี้ข้อข้างบนนะครับ มาดูข้อข้างล่างต่อเนื่องอีกสักหน่อยครับหนูครับ ไอ้ข้อข้างล่างเนี่ยเขาถามหนูว่าถ้าเราเปลี่ยนเวลาที่เคลื่อนที่ให้กลายเป็นห้าวินาทีนี่ครับเปลี่ยนเวลาตรงนี้ครับจากหนึ่งวิไม่เอาครับเปลี่ยนเป็นห้าวินาทีแทนครับหนูถามครับวัตถุจะอยู่ตรงไหน ห้าวินาทีผ่านไปแล้วมันอยู่ตรงไหนก็คือให้หนูหา y เหมือนกันให้หาการกระจัด y เหมือนกัน หนูก็ใช้สูตรเก่าครับหนูไอ้ข้อข้างล่างก็ใช้สูตรเก่าคือใช้สูตรว่า y เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองนี่ใช้สูตรเก่าครับ เสร็จแล้วหนูแทนค่าอีกรอบนะครับ y นี่กำลังอยากจะหา u ความเร็วเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับยี่สิบ t เท่าไหร่ครับเปลี่ยนเป็นห้านะครับไอ้ข้อข้างล่างนี่เปลี่ยนเวลาเป็นห้าบวกด้วยหนึ่งส่วนสองความเร่ง a ก็ลบสิบเวลาก็ห้าอย่าลืมยกกำลังสองนะครับหนูครับ หนูบวกลบคูณหารใหม่ที่ครับมันจะได้ y เป็นอะไร เอายี่สิบคูณห้านี่กลายเป็นร้อย ยี่สิบคูณห้าได้ร้อย บวกคูณลบนี่มันต้องกลายเป็นลบอ่าเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ขออนุญาตนะครับใส่ลบก่อนเลยกันพลาดกันพลาด และเอาสองตัดสิบ เหลือห้า ห้ายกกำลังสองนี่ได้ยี่สิบห้าครับ ห้ายกกำลังสองตัวนี้ได้ยี่สิบห้าเอาสองตัดสิบตัวนี้เหลือห้าและเอาห้าคูณยี่สิบห้ามันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับหนู เอายี่สิบห้าคูณห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วเอาหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหนูจะได้เดลต้า y มีค่าเป็นลบยี่สิบห้าเมตรครับเอา ข้อนี้ได้การกระจัด y ติดลบครับการกระจัด y ติดลบเอาแค่นี้ก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนเอาหนูตามก้นครูมาให้ทันและเดี๋ยวเราจะมาแปลความหมายครับว่าไอ้ y ติดลบการกระจัดเป็นลบมันหมายความว่าอะไรเดี๋ยวจะมาดูกันต่อแต่ตอนนี้ไล่ให้ทันครูก่อนครับ ทีนี้หนูมาพิจารณาตรงนี้หน่อยครับหนูไอ้ข้อนี้หนูจะได้การกระจัด y มีค่าติดลบอะไรไอ้เครื่องหมายลบมันเป็นลบมันหมายความว่าอะไร ไอ้ที่การกระจัดเป็นลบก็แสดงว่ามันมีทิศลงอะสิจริงไหมมันมีทิศลงอ่ะแล้วมันลงยังไงอ่ะมันลงยังไงมันเป็นงี้ครับหนู หนูโยนวัตถุขึ้นนะครับโยนวัตถุขึ้นมันก็เคลื่อนที่ขึ้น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 ไปแล้วมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดจากนั้นมันจะวกตกลงไปข้างล่าง เออเคลื่อนที่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วถึงย้อนตกลงไปข้างล่างแล้วจุดสุดท้ายเนี่ยจุดสุดท้ายจุดสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นครับจุดสุดท้ายจะอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้น ไอ้อย่างนี้เวลาหนูวัดการกระจัดก็คือลากเส้นจากตั้งต้นไปถึงจุดสุดท้ายมันจะมีทิศลงข้างล่างครับ เวลาเราวัดการกระจัดเนี่ยมันจะต้องวัดจากเริ่มต้นไปหาสุดท้ายข้อนี้เริ่มต้นอยู่บนสุดท้ายอยู่ต่ำกว่า ถ้าอย่างนั้นลากการกระจัดจากตั้งต้นไปสุดท้ายมันจะมีทิศลงข้างล่าง ไอ้อย่างนี้ครับการกระจัด y มันจึงมีค่าติดลบอย่างเช่นที่หนูคำนวณได้ครับหนูครับ นี่ถ้าหนูจะตอบให้เคลียร์นะก็ต้องตอบว่า สุดท้ายวัตถุจะอยู่ต่ำกว่าเริ่มต้นลงไปข้างล่าง สุดท้ายวัตถุอยู่ต่ำกว่าเริ่มต้นลงไปข้างล่างแล้วลงไปตั้งยี่สิบห้าเมตรครับหนูครับ เอ้าหนูวาดภาพประกงประกอบสักหน่อยนะครับเสร็จแล้วหนูไปเลือกช้อยดีๆมาใช้เป็นคำตอบสักช้อยละกันในหนังสือในชีตอ่ะเขามีช้อยให้เลือกหนูก็เลือกช้อยหมอๆมาสักข้อละกันนะครับหนูครับ มาดูโจทย์ข้อต่อไปอีกครับหนูครับมันก็คล้ายๆกับไอ้ที่เพิ่งผ่านไปตะเกียนะครับหนูเอางี้หนูลองตั้งสตินะอ่านโจทย์ดูแล้วก็ดึงตัวแปรมาวาดลงวาดรูปด้วยตนเองดูก่อนนะครับหนูเอาลองดูครับลองดู ไอ้โจทย์ข้อนี้ อันว่าตอนเริ่มต้นนี่หนูอยู่ตรงนี้นะครับอยู่บนหน้าผาตรงนี้เสร็จแล้วหนูก็โยนวัตถุขึ้นไปครับโยนวัตถุขึ้นไปด้วยความเร็วต้นนะครับสี่เมตรต่อวินาที ไอ้สี่เนี่ยคือความเร็วต้นก็คือตัว u นะครับแล้วเนื่องจากว่ามีทิศขึ้นก็ต้องใช้ค่าเป็นบวกเนาะ เสร็จแล้ววัตถุมันก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็วกตกไปข้างล่างปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาทีก็คือทีมีค่าเป็นสามครับสามวินาทีวัตถุตกถึงพื้นพอดีพอดีเลยครับ สามวินาทีผ่านไปเนี่ยวัตถุตกถึงพื้น ถามตูมเดียวถามว่าไอ้หน้าผาอันเนี้ยสูงเท่าไหร่ครับหน้าผานี่สูงเท่าไหร่ อุ้ยตายแล้วจะหาความสูงหน้าผามันจะไปหาไงวะเนี่ย เอางี้ครูแนะนำ ครูแนะนำว่าให้หนูลองคำนวณหา y ก่อนหาการกระจัดหา y ของการเคลื่อนที่ดูก่อนครับ A แล้วจะหา y นี่มันต้องใช้ a เป็นอะไรครับเนี่ยใช้ a เป็นอะไรก็ต้องใช้ a เป็นลบสิบนะครับหนูเออเคลื่อนที่แนวดิ่งนี่ a มันลบสิบอยู่แล้วนะครับ เอาละ หนูลองเลือกสูตรมาดีๆนะเสร็จแล้วลองคำนวณหา y ให้ครูหน่อยสิ ไอ้อย่างนี้มันก็ต้องใช้สูตรว่า y เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองครับเล่นสูตรนี้ เอาอยากจะหา y หนูก็ติด y ไว้ u ก็คือบวกสี่ t เวลาก็คือสามความเร่ง a เนี่ยมันลบสิบเนาะความเร่ง a นี่ลบสิบ t เวลาก็คือสามอย่าลืมยกกำลังสองเสร็จแล้วก็บวกลบคูณหารไปตามจังหวะนะครับ สี่คูณสามก็จะได้ สิบสอง ตรงนี้ครับบวกคูณลบ บวกคูณลบต้องกลายเป็นลบ เอาใส่ก่อนนะกลัวพลาดกลัวพลาด เอาสองตัดสิบก็จะเหลือห้า สิบหารสองเหลือห้า สามยกกำลังสองตัวนี้จะได้เก้านะครับได้เก้า และเอาห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้าครับ สุดท้ายหนูก็แค่เอาสิบสองไปลบสี่สิบห้าข้อนี้หนูจะได้ y ออกมามีค่าเป็นลบสามสิบสามเมตร ติดลบครับข้อนี้การกระจัดติดลบอย่างนี้ครับลบสามสิบสามเมตร เคลียร์ตามครูมาให้ทันแค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแปลผลกันอีกเล็กน้อย ทีนี้ครับหนูได้ del y การกระจัดติดลบมันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่ามีทิศลง แล้วมันลงยังไงมันลงยังไง ไอ้การกระจัดติดลบมีทิศลงเนี่ยมันแปลว่า จุดสุดท้ายครับหนูนี่นี่นี่จุดสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นลงไปข้างล่าง ข้อนี้จุดเริ่มต้นอยู่ข้างบน จุดสุดท้ายอยู่ข้างล่าง แล้วสุดท้ายมันอยู่ต่ำกว่า เวลาที่เราวัดการกระจัด มันต้องวัดจากจุดตั้งต้น ไปหาจุดสุดท้าย ซึ่งไอ้ข้อเนี้ยจากจุดตั้งต้นลงไปหาจุดสุดท้ายเนี่ยมันจะลงไปตั้งสามสิบสามเมตรครับหนูสามสิบสามมเมตรอย่างนี้ครับหนูสุดท้ายอยู่ต่ำกว่าเริ่มต้นลงไปสามสิบสามเมตรอย่างนี้ ซึ่ง ถ้าหนูดูดีๆจากตั้งต้นลงไปถึงสุดท้ายสามสิบสามเมตรนี้ มันก็จะไปเท่ากับความสูงของหน้าผาด้วยจริงไหม เพราะฉะนั้นไอ้ข้อเนี้ย ตอบได้เลยทันทีว่าหน้าผาแห่งนี้มีความสูงสามสิบสามเมตรนั่นเองครับผมครับ เอ้าวาดพงวาดภาพประกอบไปหน่อยครับ ข้อต่อไปอีกสักข้อสิครับหนูครับอ่ะไอ้ข้อนี้ดูก็จะแปลกๆเป็นนิดๆหน่อยๆหนูค่อยๆตั้งสติอ่านโจทย์ดูครับแต่ ครูบอกไปแบะๆนะมันก็ทำเหมือนข้อที่ผ่านมานี่ คำนวณเหมือนกันเลยครับหนูลองดูนะครับ เริ่มต้นอ่านโจทย์และดึงตัวแปรออกมาก่อนครับ ไอ้ข้อเนี้ยมันมีบอลลูนครับหนูกำลังลอยอยู่บนฟ้านู่นบอลลูนกำลังลอยบนฟ้าแล้วมันกำลังลอยขึ้นด้วยความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาที ทีนี้ครับ ในบอลลูนนี่มันจะมีวัตถุอยู่ครับมีก้อนวัตถุอยู่ในบอลลูน ไอ้วัตถุอันเนี้ย อีตอนแรกนั้นมันเคลื่อนที่ไปพร้อมกับบอลลูนมันเคลื่อนที่ติดบอลลูนไปไปพร้อมกับบอลลูน เพราะฉะนั้นความเร็วของก้อนวัตถุมันก็จะต้องเท่ากับยี่สิบเหมือนบอลลูนครับเพราะมันไปพร้อมกับบอลลูน เพราะฉะนั้นความเร็ววัตถุก็จะต้องมีค่าเท่ากับยี่สิบเหมือนบอลลูน เสร็จแล้ว หนูก็ปล่อยวัตถุออกมาข้างนอกครับปล่อยวัตถุออกมาข้างนอกบอลลูนอย่างนี้ครับหนูครับ ไอ้วัตถุที่โดนปล่อยออกมาข้างนอกก็ต้องถือว่ามันมีความเร็วต้นอยู่เป็นยี่สิบเมตรต่อวินาทีในทิศขึ้นด้วยนะครับหนูครับนี่ก้อนวัตถุที่ปล่อยจะมีความเร็วต้นเป็นยี่สิบเหมือนบอลลูนครับ เสร็จแล้ว ไอ้วัตถุอันเนี้ยมันก็ลอยขึ้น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 ไปถึงจุดบนสุดแล้วก็ย้อนตกลงไปถึงพื้นด้านล่างครับ วัตถุจะลอยขึ้นไปแล้วก็ย้อนตกลงมาถึงพื้นเบื้องล่างโดยใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิบสองวินาที เวลาที่วัตถุใช้เคลื่อนที่ได้ตั้งแต่สิบสองวินาที เขาถามว่าถามว่า ไอ้ตอนปล่อยวัตถุออกมาเนี่ยนะบอลลูนมันอยู่สูงเท่าไหร่ ให้หาว่าบอลลูนอยู่สูงเท่าไหร่ ว่าง่ายๆก็คือให้หา del y นั่นแหละจริงไหมให้หา del y นั่นแหละ <coughs> หนูลองวาดพงวาดภาพเคลียร์ตัวแปรให้ทันครูก่อนนะครับเสร็จแล้วเลือกสูตรมาเหมาะๆครับหนู แล้วลองคำนวณหา del y ดูมันก็เหมือนข้อที่ผ่านมานั่นแหละ ไอ้อย่างนี้มันก็ต้องใช้สูตร y เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองป่ะไอ้สูตรนี้รู้สึกใช้บ่อยครับใช้จนคล่องใช้จนจำได้แล้วมั้งเนี่ย เอา u ก็คือยี่สิบนะครับ t ก็คือสิบสอง a เอาใช้เท่าไหร่เนี่ยความเร่งนี้ใช้เท่าไหร่ก็ถ้าเคลื่อนที่แนวดิ่งที่ผิวโลกเนี่ยมันก็ต้องใช้ a เป็นลบสิบลบ เก้าจุดแปด ปัดเป็นลบสิบอยู่แล้ว t ก็คือสิบสองอย่าลืมยกกำลังสองนะครับหนูครับเอาบวกลบคูณหารต่อสิครับ เอายี่สิบ คูณสิบสองได้เท่าไหร่ครับหนูได้สองร้อยสี่สิบเนาะสองร้อยสี่สิบ เอาบวกคูณลบติดลบไปก่อนครับกันพลาดกันพลาดเอาสองตัดสิบก็จะเหลือห้าครับเหลือห้า สิบสองยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับสิบสองกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ เสร็จแล้วหนูทำต่อไปทำต่อไปก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบลบ เอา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 ร้อยสี่สิบสี่คูณห้าได้เท่าไหร่อุ้ยอย่าไปกดเครื่องคิดเลขนะคูณธรรมดาทีละตัวเนี่ยห้า สี่ ยี่สิบทดสอง ห้า สี่ ยี่สิบบวกสองกลายเป็นยี่สิบสองทดสอง ห้า หนึ่ง ห้าบวกสองกลายเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบโอเคไหมเจ็ดร้อยยี่สิบ และเอาสี่ร้อยยี่สิบ ลบเจ็ดร้อยยี่สิบมันจะได้ลบ สี่ร้อยแปดสิบเมตรครับหนู เอาหนูตามครูมาให้ทันแค่นี้ก่อนนะครับได้ลบสี่ร้อยแปดสิบเมตร y y ติดลบอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปแปลผลอีกเล็กน้อย แล้วไอ้การกระจัด y ติดลบเนี่ยมันแปลว่าอะไรอะ มันแปลว่า จุดสุดท้ายครับหนูจุดสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นลงไปข้างล่างเวลาที่เราวัดการกระจัดเนี่ยมันต้องวัดจากจุดตั้งต้นไปถึงจุดสุดท้ายข้อนี้จุดสุดท้ายอยู่ต่ำกว่าเริ่มต้นเพราะฉะนั้นการกระจัดมันจะพุ่งลงไปข้างล่างครับนี่การกระจัด y จะพุ่งลงไปข้างล่างแล้วลงไปตั้งกี่เมตรครับลงไปตั้งกี่เมตรครับสี่ร้อยแปดสิบเมตรครับ จากตั้งต้นลงไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ยมันลงไปสี่ร้อยแปดสิบเมตร ซึ่งถ้าหนูดูเอาจากรูปภาพก็จะพบว่า ไอ้สี่ร้อยแปดสิบเมตรเนี่ยมันก็จะไปเท่ากับความสูงที่บอลลูนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ เขาถามว่าบอลลูนอยู่สูงเท่าไหร่ก็ตอบว่าอยู่สูงสี่ร้อยแปดสิบเมตรด้วยจบเรียบร้อยครับหนูครับเอ้าวาดภาพประกงประกอบไปสักเล็กสักน้อยนะครับ ข้อต่อไปอีกสิครับหนูไอ้ข้อเนี้ยก็จะคล้ายๆข้อที่ผ่านมาแต่ก็แค่คล้ายนะครับหนูลองตั้งสติดูดีๆมีอะไรต้องระแวดระวังอยู่หน่อยนึงครับ ไอ้ข้อเนี้ยตอนเริ่มต้นนะหนูอยู่บนหน้าผาโน่นโอ้ยไม่รู้เป็นไงว่าชอบไปอยู่บนหน้าผากันเว้ยว่า เสร็จแล้วหนูก็โยนวัตถุขึ้นไปอย่างนี้ด้วยความเร็วต้นนะครับสิบเมตรต่อวินาทีไอ้สิบตัวเนี้ยคือความเร็วต้นก็ต้องเป็นตัว u แล้วมีทิศขึ้นโยนขึ้นก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็ปรากฏว่าวัตถุเนี่ยมันลอยขึ้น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 ไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็วกตกลงไปถึงพื้นเบื้องล่างครับ เอาสุดท้ายมันจะวกตกลงมาถึงพื้นเบื้องล่างอย่างนี้ครับหนู เสร็จแล้ว จุดสุดท้ายอยู่ข้างล่างจุดเริ่มต้นอยู่ข้างบนวัดระยะจากเริ่มต้นลงไปถึงสุดท้ายไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะยาวตั้งสิบห้าเมตรนะครับจากตั้งต้นลงไปถึงสุดท้ายนี่ยาวตั้งสิบห้าเมตร สิบห้าเมตรตัวนี้ก็จะต้องเป็นการกระจัด y ครับ แต่ เนื่องจากว่ามันมีทิศลงเพราะฉะนั้นก็คงต้องใส่เครื่องหมายเป็นลบครับ ข้อนี้ต้องใส่ y ติดลบเพราะสุดท้ายอยู่ต่ำกว่าเริ่มต้น เริ่มต้นอยู่บนสุดท้ายอยู่ล่างเลยทำให้การกระจัดมีทิศลงก็คงต้องใส่เครื่องหมายเป็นลบอย่างนี้ เขาถามทันทีว่า ไอ้วัตถุอันเนี้ยใช้เวลาเคลื่อนที่กี่วินาทีก็คือให้หนูหาตัวอะไรครับ t ครับให้หนูหาตัว t เอาแล้วความเร่ง a นี่ใช้เท่าไหร่ครับใช้ความเร่ง a เท่าไหร่ครับก็ต้องลบสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองอยู่แล้ว เอาแล้วให้หา t เอาหนูเช็คตัวแปรให้ทันครูก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เลือกสูตรเหมาะๆมาแล้วเดี๋ยวก็แทนค่าแก้สมการไปตามเรื่องตามราวครับหนูครับเอาค่อยๆไปทีละขั้นทีละตอนใจเย็นๆค่อยๆฝึกคิด หนูอย่าเอาแต่รีบดูเฉลยแล้วก็จดแล้วก็ลอกไปธรรมดานะ สุดท้ายเดี๋ยววันสอบจริงอะหนูจะทำโจทย์ไม่ได้ ก็ต้องค่อยๆฝึกคิดไปช้าๆทีละขั้นทีละตอนแล้วเดี๋ยววันหลังไปสอบมันจะได้คิดคล่องครับหนูเออมันต้องเรียนแบบนี้ครับถึงจะประสบความสำเร็จ ไอ้อย่างนี้ก็ต้องใช้สูตรว่า y เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองเอ้ใช้บ่อยครับสูตรนี้ y เนี่ยมันลบสิบห้านะครับมันติดลบด้วยนะครับเอาใส่ดีๆนะครับ y ติดลบสิบห้า u ก็คือสิบ t ก็เนี่ยก็อยากจะหา t อยู่เนี่ย ความเร่งก็คือลบสิบเอาติดลบก็ใส่วงเล็บ t ก็อยากจะหาเสร็จแล้วหนูค่อยๆแก้สมการไปข้อนี้ยาวหน่อยนะครับ เอาสองตัดสิบเหลือห้า แต่ว่าบวกคูณลบบวกคูณลบไอ้ตรงนี้ต้องติดลบนะครับลบห้าทีกำลังสองอย่างนี้ เสร็จแล้วย้ายข้างซะเลยครับ เอาห้าทีห้าทีกำลังสองนะครับจากลบย้ายข้ามฝั่งไปเป็นบวกครับก็กลายเป็นห้าทียกกำลังสองบวก สิบทีตัวนี้อยู่เป็นบวกครับเนี่ยสิบทีอยู่เป็นบวกก็ย้ายข้ามฟากไปเป็นลบเอาย้ายข้ามฟากไปก็กลายเป็นลบสิบทีนะครับลบสิบที ส่วนไอ้ลบสิบห้านี่อยู่ที่เดิมนะครับลบสิบห้านี่อยู่ที่เดิมเอาก็ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับลบสิบห้า ฝั่งขวามือนี่จะกลายเป็นศูนย์นะ ขวามือนี่โดนย้ายสมดนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์อย่างนี้นะครับหนูอย่างนี้ เอา เสร็จแล้วหนูแก้สมการนี้ต่อมันจะกลายเป็นสมการกำลังสองสมการควอดราติกเหมือนที่หนูเรียนตอนมสามครับหนู หนูแก้เองไหมลองแก้เองดูก่อนไหมเอาลองดูสิครับหนูลองดู ไอ้ตรงนี้นี่ถ้าจะแก้สมการให้ไหวนะครับครูแนะนำว่าให้หนูเอาห้าหารตลอดครับหารทุกพจน์ทุกตัวอย่างนี้ครับ มันจะได้ตัดแล้วเหลือน้อยหน่อยไอ้นี่ก็เอาห้าตัดห้านะครับก็เหลือแต่ t กำลังสองไอ้นี่ก็เอาห้าตัดสิบก็เหลือลบสอง t นะครับอันนี้ก็เอาห้าตัดสิบห้าก็เหลืออะไรครับลบสามอันนี้ก็เอาศูนย์หารห้าก็ได้ศูนย์นะครับนี่เหลือเลขน้อยหน่อยมันจะคิดง่าย เสร็จแล้วแยกวงเล็บแยกตัวประกอบเหมือนตอนม สาม เลยครับหนูนี่นี่แยกวงเล็บครับ t กำลังสองหนูก็แยกเป็น t กับ t สามลบแยกยังไงดีวะมันถึงจะออกมาเป็นลบสองอ่ะแยกไงดีวะก็ต้องแยกเป็นลบสามกับบวกหนึ่งเนาะแยกวงเล็บแยกตัวประกอบ แยกวงเล็บเสร็จปั๊บหนูก็คิดทีละอันคิดทีละวงเล็บไป อันดับแรกหนูก็เอาเฉพาะวงเล็บนี้เอาเฉพาะวงเล็บนี้ก็คือ t ลบสามเนี่ยไปเท่ากับศูนย์ ย้ายสามข้ามฟากหนูก็จะได้ t เป็นบวกสามนะครับ แล้วก็เอาไอ้นี่มาคิดอีกรอบนึงครับเอานี่มาคิดอีกรอบนึงก็คือเอา t บวกหนึ่งนี่ไปเท่ากับศูนย์ย้ายหนึ่งข้ามฟากมันจะได้ t เป็นลบหนึ่งครับหนู ข้อนี้จะได้เวลา t มาสองตัวครับคือบวกสามกับลบหนึ่ง แต่ว่าเวลานี่มันติดลบไม่ได้นะครับ t เวลานี่ติดลบไม่ได้ เพราะมันไม่มีใครถอยเวลาย้อนเวลาไปหาอดีตได้เนี่ยมันมันทำไม่ได้นะครับไม่ใช่โดเรมอนนะครับหนูไม่ใช่โดเรมอนจะไปย้อนเวลาเนี่ยเพราะนั้นเวลานี่มันติดลบไม่ได้ ตัดทิ้งครับเวลาที่เป็นลบนี่ตัดทิ้งครับตอบแต่บวกพอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต่อมาตอบนะครับวัตถุจะใช้เวลาสามวินาทีแล้วตกถึงพื้นใช้เวลาสามวินาทีครับแล้วก็ตกกระแทกพื้นอย่างนี้เอ้าวาดพงวาดภาพประกอบแล้วก็เคลียร์ให้มันหมดหมดซะหน่อยนะครับหนูครับ